อยากรู้เรื่องหัวใจว่าช่วงเนี้ยมีคนแบบเข้ามาจีบไหมแบบว่ายังไง
ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหมมันก็มีบ้างวนเข้ามาบ้างแต่ด้วยความที่ไม่รู้เป็นอะไรนะ
อืม
มีปุ๊บก็คุยช่วงแรกๆก็คุยทักทายบอกสุดท้ายกูก็สักพักกูก็จะแบบ
อืม หายไปเองเหรอ
หาย
เป็นคนที่เบื่อง่ายเหรอ
กูเบื่อง่าย
อืม
แล้วก็จะเป็น feel เหมือน บางคนที่เข้ามาจีบมาต้ออะไรเงี้ยคือบางทีเราเข้าใจแหละว่าเขาก็คุยแบบสนุกสนานคุยเล่นแบบต้อแต่กูจะรู้สึกว่าแบบบางคนเขาจะชอบแบบ
อืม
ต้อเกินไปก็ทำให้กูรู้สึกว่าแบบ
ไม่โอเค
เออ กูก็จะแบบหายไปเลย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะคุยกับกูได้
เออ
กูก็ไม่ได้เป็นคน sensitive ว่าแบบ อุ้ยมาคุยเรื่องแบบ อันนี้ไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่คือถ้าสนิทกันในระดับนึงหรือถ้ามันได้แบบศึกษากันไปอ่ะมันก็คุยได้
อืมเออ อ่า อ่า
แต่บางคนคุยกับกูวันสองวันแบบอุ้ย
เออ เออไม่ไม่โอเคมันดูเสลออะค่ะมันดูเสลอแดกดอทคอม
มันก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะเออมันก็จะดูเอ๊ะก็มีเข้ามาบ้าง
อะ
แต่ถ้าถามว่าแบบคุยจริงจังไหมก็คือแบบแทบจะไม่มีเลย
ไม่ไม่มีอืม
คุยปุ๊บกูก็หายหรือแบบเขาก็หายบ้างแบบบางทีก็อาจจะเริ่มแบบอุ้ยทำไมคนนี้แบบ
เออ
ได้จังอะไรเงี้ย
เออ
ก็หายมาพี่
เอ้า